โอ้ยชูสองนิ้ว
ไอ้ปืนนี่หว่าปืนมาตีเหรอ เคยตีกับคนนี้
เคยแล้ว
ผมไม่เคยตีเลย
เอาดิ เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะ ไม่เหมือนกันไง ไอเจมส์ ลูกเมื่อกี้เป็นเรานะออกแล้ว
เห็นเป็นคนอื่นเนี่ย พูดในกล้องพูดในกล้องเห็นเป็นคนอื่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ผมคิดเหมือนกันเลยผมคิดเหมือนกันเลยเมื่อกี้
เห็นเจ ก็อตเสื้อเขียว
ถ้าเป็นถ้าเป็นเคนปุ๊บ challenge ไหม กูพูดเลย
challenge challenge หน้าหน้าเครียดมาด้วย
challenge ไหม หน้าเครียดหน้าหน้าตึงเลยนะ
มันเป็นเกมมันเป็นเกม
เจมามาใกล้กล้องหน่อยมามองกล้องหน่อย
challenge เพิ่มความหรรษา
เสียเวลากูมากเลยเฮียกูนั่งนั่งรออยู่ผมว่าแม่งกว่าจะเถียงเสร็จ ชิบหาย
ดีกว่า ออก
สร้างสร้าง
ครึ่ง
challenge หรือเปล่า
ผมไม่เหมือนกันเลย ตรงอันนี้มันสูงหน่อย ตรงผอม ตรงก็รักคนละหุ่น
หุ่นใครเหมือนกัน
อะไรนะ
อ๋อ หุ่นหุ่นเกมบอกหุ่น
ชอบเลยอะอยากตีด้วยคนนี้
กูรู้อย่างเงี้ยมึงชอบ
<laughs> ใครตบใครตบหนักประมาณเนี้ยแล้วแบบเออฟ้องๆเลยผมชอบเลย
เป็นคนข้างหรืออยากได้อย่างนี้ด้วย
แต่คนข้าง
อ่าเดี๋ยวบอกให้
กูก็อยากกูไม่เคยตีเขามามาประมาณเป็นเดือนแล้วกูไม่เคยตีเขาเลยอีฟ้าเพิ่งมาวันแรกได้ตีเขาเลย
อีเสื้อแดงเอาไป
เอออีเสื้อแดงสารแหน่มากอีเสื้อแดงหลายทีแล้ว
อีเสื้อแดงมันแรด
ครั้งก่อนเจอไอ้ตั๊ก
เตอร์บอกกูมาทุกอาทิตย์เลย
อีเสื้อแดงมันแรดวันนี้พูดเลย
อีเสื้อแดงนี่ตลอดสารแหน่ตลอด
แดงแรงฤทธิ์
วันก่อนมีเกมหนักไงอีแสดงอยากตีผู้ชายสู้เขาไม่ได้เลยวันพฤหัส
อ๋อเหรอ
อีตักหน้าเซ็งเลย
อ๋อ
อีแดงอีแดง
เหมือนเป็นเด็กที่มันซ้อมก่อนมันจะมีวันไหน
หนักว่ามือที่มา
ฮะ
อีแว่นแดง
เห็นบอกมาเยอะไหมเหรอ
หนักหนักมีไอบีไอบีหนักอยู่แล้วผมรู้จักมัน แต่คนที่คู่พี่เจก็หนักแต่พี่เจมันทำเสียหมดเลยเฮีย เกมแบบไม่หนุกเลยอะ
สูตรขอโทษได้ผลเว้ย
เนี่ย เนี่ยใช้มุกมุกนี้มุกถามเต็ม
สูตรขอโทษได้ผล
ยิงป่ะ
ยังยังเกรงใจ
ยังเก่งอยู่เก่งใจอยู่ เชียร์ฝั่งนี้แม่งเกมเร็วสัส
งานเนี่ยเหรอ
เออ หรือว่าลงไม่นานแล้ว
ก็เอาล่มไปก่อนอันนี้เนี่ย
เจมส์ เป็นไงบ้าง ทำงานอย่างเดียว แต่ทางเพื่อนผมจะไม่ได้มาเลยนะเลิกดึกเลิกดึก ดูดำมือ
อ้าวพี่เป้เอ้เป้อยู่สกายวิวเหรอ เสื้อฟ้า เป้อยู่สกายวิวไหนวะ ไปไหนวะ
หล่อเต็ม
เอ็นขาดเนี่ยเหรอ
ใคร
ก็อต
มันมันมันเพิ่งตีมันเพิ่งไปขึ้นมาเนี่ย
เอ็นขาดเอ็นขาด
ไม่เป็น
เอ็นขาด
เอ็นขาด
เพิ่งไปขึ้นมาไม่เหรอ
ตัดให้ป่ะครับ
เพิ่งไปขึ้นมากูจำได้เลยกูก็ขึ้นให้กูก็เป็นคนตัดให้แหละ เพิ่งขาดเลย ใช้โกเส้นมาเจมไม้โกเส้นสีดำปะ
ใช่แหละ
ใช่ปะ กูกูก็เป็นคนตัดให้มึงมาเนี่ย ก็ผมเป็นคนตัดให้มันมาเมื่ออาทิตย์ก่อน
ไม่คุณเดินมาทำไม
เออเดินมาทำไม
อ๋อเป็นเสื้อ
อ๋อเปลี่ยนชื่อโอ้โหลีลาเยอะเสียเวลาปะเนี่ย ดึงเกมมันเนี่ย กินน้ำเปล่าเหมือนกันอ้วนอ่ะ
กลับบ้านก่อน
อันแน่อันแน่อันแน่ อันแน่
โอ้
กูมีกูผอมแน่
โกงแต้มชัวร์
โอ้โห ไม่แรกมาหาอะไรแล้วเหรอ
บอกวะเนี่ยไม่แดงอ่ะ
ก้มหน้าก้มตา
ดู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  มีพลังมาเสื้อแดง เสื้อแดงแรงฤทธิ์ เมื่อกี้เซฟหรือตกพี่แท็บ
ไม้สามยูก็งี้แหละพี่แท็บเข้าใจไม้สามยู
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วอ่ะจะบอก บอกเลยเกมแล้ว
มุกทำแต้มมุกทำแต้ม
ทำแต้มด้วยทำแต้มอีกแล้ว
สุดอ่ะ
กลัวไม่รอดแน่เลยเนี่ย
แม่งนิ่งๆเลยเนาะก๊อต
เอาเกมแล้วดิ
ไม่รอดเลยเหรอ ก๊อตฝากเก็บหน่อยก๊อตผมขอฝากเก็บหน่อยเลย
บอกฟักเบาๆหน่อย
เก็บคู่เนี้ยมีประเด็นเลยมีดราม่าในกวนเลยฝากเก็บหน่อย
เหนื่อยเหนื่อยลุงเหนื่อย
เฮีย
เปลี่ยนเปลี่ยนอีกสักตัวไหม
เป็นไม้ป่ะหมดไม้ยัง
เปลี่ยนมาอย่าง
ไม่ไม่ค่อยทันกัน
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงคุณ
หมายถึงเราไม่ทันเขา
ไปถึงเราไม่ทัน
คือเราไม่ทัน
ไม่ค่อยได้คู่กันเราไม่ทัน
เราไม่ทันนี่ด้วยแล้วเราไม่ทันคู่ตัวเองด้วยเชี่ย ไม่ไม่ทันใครเลย รอเลยอยากตีด้วยไม่เคยตีด้วยมาจะเดือนกว่าแล้ว
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
จับไว้เลย
จับไว้เลยจับไว้เลยไม่มีใคร
ให้ก๊อตตรงข้ามเตอร์
ไว้รออีกรอบ
เตอร์รอ
ให้เตอร์ลงหน่อยอะ
เตอร์รอหนึ่งเกม
เตอร์รอทัวร์ทีละ
เดี๋ยวกูรอมาเป็นเดือนแล้วไอ้เหี้ย
ก๊อตเพื่อนไปเลยเตอร์ติ่ง
กูอยากตีมันมากเลยอ่ะ
ก๊อตเพื่อนเตอร์ติ่ง
เนี่ยก๊อตเพื่อน <laughs> จัดให้แล้วนี่ไง
จัดให้แล้ว
ไม่เอาเหรอ
เอาไหม
<laughs> ยิ้มเลย
เอาไหม
เขาตีอยู่รอไม่ได้เพราะว่านี่ต้องรอเกมไงนี่จะเกมแล้วนี่ไม่ได้
อ๋อ อ๋อโอเคอ๋อ
มันอาจจะออกกันพอดีนะ
รอดไป ไม่พอดี
อ๋อรอด้วย
ผมว่าเนี่ยออกเร็ว ไอ้นี่มึงเซตสองไอ้นี่มึงเกมเวลา
อ๋อ แต่ผู้จัดอยู่ตรงนี้ไม่มีใครจัดลงต่อนะ
ฮะผมจัดให้ก็ได้ แล้วผมจัดใช่ไหมไปเลยอีอีเพื่อนอีเพื่อนเพื่อนใครนะเพื่อน เพื่อนเพื่อนแจงเจมเคนไป
โอ้โหเอาอีก
เพื่อนเพื่อนแจงเจมเคนไปรอเลยสัตว์
กูสี่เกมไม่ได้นะอีควาย
มึงไปรอเลยเหี้ยเพื่อนแจงเจมเคน ไอ้เหี้ยเป็นไปได้สูงด้วยไอ้สัตว์
เราต้อง ฝึกวันนี้มันไปฝึกเต็มเคนสี่เกม
เออ
เอาจริงเหรอ
สามแล้ว
นี่กูจะเป็นผัวเมียกับมันแล้วเนี่ย
เออ เออ เออใช่
กูสามเกมแล้ว
ก็กูเห็นกูว่างงมันเมียกันวะ
โอ้กูเป็นมือบอกน้ำมือไปมือไปเสีย
ตอนตอนแรกแยกแล้วแยกเกมลง
เออแล้วก็เหมือนแบบเปลี่ยนอยู่แป๊บหนึ่งปะ
ใช่เป็นมือเสียน้ำนะครับ
พี่แทบแม่ง
ไอ้เหี้ยกูงงเลยอะ
อึ๊บ มันจะโดดสักหน่อย
เออเหี้ยฮาเลยนะ สี่คู่กันสี่เกมเลยเหรอ
วันนี้มาหาครับวันนี้ไม่เอาคะแนน
หรือไม่ก็วัดเกม
แล้วแล้วลีกจบไปแล้วเหรอ
ยังไม่จบ
ยังยังเหลือพูดเนี่ยและอีกแทปโป้ง
ทำไม ไม่มึงแข่ง
ยังอีกหลายคู่เลย
อ๋อแทบโป้งโป้งไม่มา
แต่ปมไม่ค่อยมา
หนักหน่อยหนักหน่อยลูกเดียวทั้งเกม
วิชามาปะเนี่ยวิชามาปะเนี่ย
อะไรนะเกี่ยวอะไรนะ
วิชามานปะ
มากี่อยู่อ่ะ เป็นแฟน
ชอบตรงหันมองด้วยแหละเมื่อกี้
อืมชอบตรงหามองคู่ตัวเองนั่นแหละ โอ้
โอ้ย
ล้นล้นล้น
ตัวโยกเลยอะ
หันหลังแล้วมันจะโยกเดี๋ยว ไปนะ
ฝั่งนู้น
โทษโทษโทษ
โอ้สวย คนหน้าก็ไม่ทัน
กลัวหัวใส่หน้าใช่ไหม
ไอตัวหน้าก็ไม่ทัน เกมแล้วด้วย
อ่า รอเล่นมึงรอก่อนมึงรอ
ยังไงอะ รออะไรอะ
ก็เราเล่น
ไง
เล่ามา
ก็จัด
รออะไรอ๋อ เดี๋ยวคุณต้องไปลงก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่มีคนในนี่นะ
อะไรวะ
กูวัด
สมัย
โอ้เลยเนี่ย
เป็นไข่ที่สี่
ทำเก่งทำแต้มเสียเนี่ย
หมดแล้ว
เกมแล้ว
ถึงจะติดเน็ตก็มีความสุขนะหน้าตาเขาเนี่ย
หยอก
เขาชอบตีแบตละดูออก
จังหวะดี
จังหวะนี้
ตอนแรกก็จะแบบเฮ้ยกูจัดแหละปกติก็ไม่สนใจหรอก แต่ทีนี้ก็ได้ได้จังหวะเดินเลย
เดินต้องเดินไปถึงที่ด้วยนะเวลาเรียก
เรียกลงไม่ได้ต้องเดินไปคุยก่อน
ให้เตือนรอก่อน เตือนเพื่อนรอก่อน
ตลก ดูดู
ปกติก็ไม่ค่อยคิดเยอะ
ทำเป็นเลือกทำเป็นเลือกไม่ถูก
เอ็มอ่ะ
เคน
ใคร
งานนี้ครับ
ไม่มันต้องถามมันแยกเรามันสามเกมตีด้วยกัน
ก็เกมที่สี่ไปเลยไป
นี่ผมจะเป็นผัวเมียกับมัน
แม่ถ้าถ้ามันจะคู่กันอีกเกมที่สี่ก็คงไม่แปลกหรอกจังหวะเนี้ยไอ้เหี้ยผัวเมียสัส
ตอนแรกนึกตอนแรกนึกว่าซ้อมแข่ง
ซ้อมแข่ง
มีมีมีแข่งมีแข่ง
เอาเหรอ
แข่งกันทำแต้มเสียหน่อย
อ๋อ
มีเพื่อนวินอ่ะ
ผมรอได้ผมรอได้
เมื่อกี้ไอ้เคนไปยังนะ
อย่างอย่างอย่างไปเอเคนไป
ไม่มีเคนกับใครนะมีแต่เคนเจม
ไอ้เคนเพื่อนวินอ่ะ
ไปเอเคนไป
มันมันจะแยกมันจะแยกแล้วเดี๋ยวเกมต่อไปเดี๋ยวมันจะสลับได้
เชิญครับเชิญต่อ
โทษนะจ๊ะ
เอาดูเข้ามา
ฝั่งซ้าย
เหนื่อยค่ะ
เราเลิกกันแล้ว ไม่เราไม่ได้เล่นด้วยกันแล้ว
เกมหน้าก็ลงใหม่
เออ
หรือแบบซ้อมคู่อะไรอย่างงี้ เห็นไปภาคจากกันสักเกม
จบแล้วผัก stop ให้หน่อยนะครับ
ได้ครับ
เน่
ปล่อยให้แบตหมดเลยครับ
กูก็ปล่อยลืมอ่ะไอ้เหี้ย
เมมจะเต็มบอกว่า ไม่เต็มหรอก
โอ้
ไม่ไม่มัน คลิปครั้งวันก่อนเลย มีคลิปโป้เหรอครับ
กระโดดคลิปโปเยอะกันนี้แหละ แอดแอด
เข้ามือพอดีเลย ก่อนเล่นไปยิ้มก่อนเล่นไปยิ้มไป
แพ้นี่เป็นประเด็นเลยนะไอ้เหี้ย คู่นี้แม่งไม่ค่อยตีด้วยเสือกแพ้มาที่แบบพีคเลยนะ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยเกือบไม่ตาย
เอาของ
เลิก
เสียงเถอะ
พอแล้ว เดี๋ยววัน
เลิกเลยเหรอ
เลิกแล้วพอแล้ว
มดเราทำให้มดเลิกเลยเหรอ
เปล่าเปล่า น้ำอะไรป้าแจ๋
ไม่เอาขอบคุณค่ะ
แรง เดี๋ยวมึงเอ็นก็ไม่ได้ขาดทำไมมาเปลี่ยนเป็นไม้กูเออ
หืม
เอ็นก็ไม่ได้ขาดทำไมมาเปลี่ยนไม้กู
ขาด
ขาดตรงไหน
อ๋อลืมกิฟลื่น กูจะเปลี่ยนกิฟอยู่เนี่ย แต่ไม้มึงแม่งเบาดีว่ะ
เบา
แต่ตบไม่ได้เลย
เบาเกินอ่ะ
ตบไปไม่ว่าไม่ค่อยมีแรง
มันคือตบได้
เดี๋ยวใช้ขอยืมใช้ก่อนกูอยากได้อยู่แล้วไม้เนี้ย แต่กูเกือบจะซื้อต่อพี่บอสแล้วแต่กูไม่เกี่ยวพี่บอสจะให้มึง จริงจริงจริง เกือบจะซื้อต่อแล้ว
ช้าไป ตอบกันดิ
สองบาทยี่สิบบาท
หวานที่อะไรเนี่ย
วัดวัดใจนะไม่ไม่ถอยเลยนะ
เก็บคู่วิ่งทันคู่แบบคู่แบ็ค เออ เยี่ยม
โอ้ยร้อน
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
ไม่ตีนานเลยปะ
ไม่ได้ตีเลย
มัวแต่ตีพี่เคนอยู่ฟาดดื้อใช่ไหมอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่เราไม่ใช้ความรุนแรง
ไม่ทันแล้วมุกผม
เราพูดกันดี
อ่ะออก ฟาด เอ๊บ
ๆแม่
ออก
สีแดงนี่วิ่งดี
วิ่งดีเลย
ตบ
วิ่งเกะกะฝั่งนู้นอ่ะวิ่งเกะกะคู่เอง
เออ จริง
โอ้เรียบร้อย <laughs> เด็กแม่งไหว
ลุมหอบแล้ว
หอบดิไอ้เหี้ยแม่งแจกเลยอ่ะ
เดี๋ยวเสื้อน้ำเงิน โอ้น้ำใส
ฝั่งนู้นเรียกเขาตีมคริสต์มาสเขียวแดง
นัดกันมา
เข้าเทน
นัดกันทีมคริสต์มาส
อืม
ทำแต้มเสียอีกแล้ว
ทำแต้มเสีย
ตัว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 เป็นประโยชน์
ทำแต้มเสีย
ตัวทำแต้มเสีย
จะทำแต้ม
แม่แม่อุตส่าห์วิ่งมา
อุตส่าห์ไปลอง
ไม่ไหนวะไม่ดูตำแหน่งตัวเอง
มองหน้ากัน ถ่ายช็อตนี้หน่อยนะ
ไม่อยู่ตำแหน่งตัวเอง ตำแหน่งนี่ไงตำแหน่งตัวเองนี่ไง เมื่อกี้เออนี่แหละ โหสั่นเลยเว้ย
ฝังเลยอ่ะ
ครับลูกนี้
ขอหน่อยนู่นแกร่ง
ลูกมันแกว่ง
มาถึงร้อยสามห้าครับ ขอบคุณนะ พอดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้ครับเหนื่อยมากครับ
เอาแบบเจอสิ่งเพื่อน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 ก็
เพื่อนเตอร์ใครนะ เตอร์ก่อน ข้อดีของการรู้จักกัน ข้ออะไรวะ
ไปจริงๆแม่สั่งให้ไป ออกไหมยังไงเจมส์ยังไง
ตัวบังอ่ะ
ไม่เห็น ตัวบัง
ตัวบัง
ตัวบัง ก็ถ้าลูกนี้เสียไปแล้วมันต้องลงตาไปว่าออก
แน
ผมให้ไงผมให้ผ่มให้ผมให้
โอ้
แล้วเมื่อกี้กูบอกลงนี่ได้ตีที่อื่นให้เลย กูได้ไปตีสุดส้มแน่เลยสัส
ลองโดนนะมึง รักษาตัวหน่อย
เอ้ยเหนื่อยเหรอ อาการออกเหรอ
ยืนที่ตัวเองให้เป็นหน่อย
จะเฮ้ยทำไมยังอยู่ลูกยังไม่ตาย
เออ คิดทำไม อ้าว
ร้องทำไม
จบเลย Why so fast
คริสต์มาสเหรอ มาธีมคริสต์มาสเหรอ
พี่ทักโบพอแล้วนะ